เรื่องต่อไป ญาติ เรื่องนี้เกิดขึ้นในเวลาเช้าของวันเดือนปีที่ไม่ต้องไปจดจำล็อกบนขบวนรถไฟสายกรุงเทพพิษณุโลก ผู้ร่วมเหตุการณ์ก็มีผู้โดยสารในตู้ชั้น3แล้วก็มีบุคคล ในที่นี้ก็คือเขาคนนั้น แล้วก็คนขายอาหารคนตรวจตั๋วผู้โดยสารแล้วก็ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง เท้าฟาร์มไปก็คือปกติรถไฟเที่ยวเช้ากรุงเทพพิษณุโลก มักจะมีผู้โดยสารมาก เขาคนนั้นนั่งอยู่ที่เก้าอี้เยื้องกับพระภิกษุคนละซีกตู้รถ ปนกับผู้โดยสารคนอื่นๆแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่แยกสีไม่ออก แต่ไม่ถึงกับมองดูสกปรกจนออกกลิ่น ทุกคนที่โดยสารไม่มีใครรู้ถึงจุดหมายปลายทางของใครนอกจากตนเอง ยิ่งเป็นคนที่มีสารรูปอย่างเขาคนนี้ด้วยแล้วก็ยิ่งไม่มีใครที่จะอยากสนใจ เข้าทำนองว่าเหมือนขอบฟ้ามาป้องป่าไม้มาบังอะไรทำนองนั้น ทั้งที่นั่งเบียดกันแท้ๆแต่เขาก็ทำ เหตุให้คนรู้จุดหมายปลายทางเขาจนได้ คือพนักงานขายอาหารถือจานข้าวผัดผ่านมาปากร้องเสนอขายข้าวผัดครับข้าวผัดครับ ข้าวผัดไหมครับ พอมาถึงเก้าอี้ที่เขาคนนั้นนั่งเขาก็แสดงความต้องการ คนขายยืนถือจานข้าวผัดอยู่ตรงหน้าทำท่าสงสัยที่เห็นเขาลังเลไม่ยอมรับ แต่กลับพูดว่า ให้ทานผมกินสักจานได้ไหมครับผม เฮ้ไม่ใช่ของสำหรับทำบุญนี่ของซื้อของขายคุณ คนขายพูดเสียงกระชากแล้วก็ผละจากไป เขาคนนั้นมองตามทำตาปลิบๆหน้าเสียวอย่างน่าสงสาร คนที่นั่งใกล้ๆได้เห็นได้ยินถนัดจึงพากันเพ่งมองเขาโดยเฉพาะภิกษุหนุ่ม จะไปไหนนะเราอะ ภิกษุชะโงกหน้ามาถามเขา ผมจะไปพาชีครับ ทำไมไม่มีสตังค์ติดตัวเลยหรือ ครับ ผมเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำจะกลับบ้านครับ คำตอบกิริยาอาการ ทำให้ภิกษุรูปนั้นเพิ่มความสนใจ และแลเห็นความซีดเซียวอิดโรยของเขาอย่างเด่นชัด จึงพูดจาซักถามเรื่องส่วนตัวซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังอย่างซื่อๆได้ความว่า ต้องโทษเพราะฆ่าคนตาย บัดนี้พ้นโทษกำลังจะกลับบ้าน บ้านอยู่ภาชีสตุ้งสตังไม่มีติดตัวหรอก ข้าวก็ไม่ได้กินมาตั้งแต่เย็นวานหิวเหลือเกินทนไม่ไหว พระภิกษุหนุ่มรูปนั้นฟังแล้วก็ทำหน้าเสียวตามไปด้วย พอดีคนขายอาหารเดินผ่านกลับมาอีก พระภิกษุจึงขอซื้อข้าวผัด2 จานแล้วก็โอเลี้ยงอีกแก้วหนึ่ง ต่อมาก็ยื่นส่งให้เขาคนนั้น เขายกมือขึ้นไหว้แล้วก็รับเอาจานอาหารพร้อมโอเลี้ยง ก้มหน้าก้มตากินเอากินเอา อาการกินของเขาทำให้ภิกษุต้องเมินหน้าไปทางอื่น รู้สึกว่าเขาหิวจริงๆน่าสลดใจ ครั้นหันมาดูอีกทีเมื่อเวลาล่วงเลยไป ก็เห็นเขาคนนั้น นั่งคอพับหลับปุ๋ยไปแล้ว ภิกษุชำระค่าอาหารเรียบร้อย พร้อมกับถอนใจอย่างเผลอตัว ใครคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเข้ามากระซิบพระภิกษุว่า ท่านเชื่อมันหรือที่มันเล่าให้ฟังน่ะ โธ่โยม คนหิวให้เห็นตามตาอย่างนี้ยังจะมีกระจายสงสัยอะไรกันอีกนักหนา เอาเถอะเอาเถอะพระคุณเจ้า ใจฟ้างฝางอย่างท่านนี้ หมดเนื้อหมดตัวไม่รู้หรอกคนสมัยนี้มันกลมยิ่งกว่ามะนาวอีกนะ เขาพูดแล้วก็มองหน้าภิกษุ ด้วยลักษณะยิ้มยิ้ม และยิ้มนั้นราวกับว่า เยาะหยันเสียเต็มประดาแล้วก็ผละจากไป ใครคนหนึ่งเข้ามากระซิบแก่ภิกษุว่า ท่านเชื่อมันหรือที่มันเล่าให้ท่านฟังน่ะ โธ่โยม คนหิวออกจะตายให้เห็นตำตาอย่างนี้ยังจะมีกระจายสงสัยอะไรต่อไปอีกเล่า พระคุณเจ้า ใจฟ้างเหมือนแม่น้ำอย่างท่านนี้ หมดเนื้อหมดตัวไม่รู้หรอกคนสมัยนี้มันกลมยิ่งกว่าลูกมะนาวอีก เขาพูดแล้วก็มองหน้าภิกษุยิ้มยิ้ม ในยิ้มนั้นราวกับว่าเยาะเย้ยแล้วก็ผละจากไป เขาคนนั้นที่ทานอาหารอิ่มแล้วหลับปุ๋ยตื่นขึ้นมาอีก เมื่อพนักงานตรวจตั๋วมาสะกิด ยื่นมือมาขอตั๋วเพื่อจะหนีบตามระเบียบของคนตรวจรถไฟ เขาคนนั้นไม่มีให้ พนักงานก็จัดการปรับตามระเบียบ แต่เขาก็ไม่มีสตังค์จะให้ปรับอยู่นั่นแหละ ค่าตั๋วยังไม่มีให้และค่าปรับจะเอาที่ไหน เหตุการณ์มันชักจะลุกลามออกไปอีก ถึงกับพนักงานหันหน้าไปประชุมปรึกษากันตกลงว่าจะขอเชิญเขาคนนี้ลงจากรถ ข้างหน้านี้แหละที่สถานีข้างหน้าซึ่งจะถึงนี้ เขาก็ได้แต่นั่งฟังคำพิพากษาด้วยตาปริบๆไม่ได้โต้ตอบต่อรองอะไรทั้งสิ้น เมื่อรถไฟหยุดสนิทที่สถานีเชียงราก เขาก็ถูกเตือนให้ลง เขาคนนี้ก็ไม่ได้อิดเอื้อนหรือว่าขัดขืนจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้ที่นั่งโดยดีพลางยกมือไหว้พระภิกษุพูดว่า ผมต้องขอลงเสียทีแล้วล่ะครับ ขอลานะครับขอบพระคุณอย่างมากที่พระคุณเจ้าให้ทานข้าวและน้ำแก่ผมคราวนี้ เขาพูดพร้อมกับก้าวออกเดิน ภิกษุหนุ่ม ไม่รั้งรอเอามือจับแขนเขาไว้ พูดว่า ไม่ต้องลงหรอก นั่งต่อไปเถอะ เขาไม่ได้เสียค่าโดยสารนี่ท่านจะช่วยให้เขาโกงเงินหลวงหรือ คนตั๋วหันมามองพระบอกพระ ฉันรับรองเองคุณ คุณไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องผลประโยชน์ของคุณและของชาติน่ะ พระไม่ทำลายผลประโยชน์แน่ อ๋อท่านนี่เป็นพระเป็นสงฆ์ออกจะยุ่งเกินไปละมั้ง คนตรวจตั๋ว พูดอย่างไม่พอใจ คุณต่างหากแล้วแต่ที่จะว่ายุ่งเพราะคุณเป็นเจ้าหน้าที่ คุณมีหน้าที่เก็บสตางค์หรือว่าปรับผู้โดยสารก็มีหน้าที่ไป ส่วนฉันนี้เป็นพระ ฉันเห็นเขาเดือดร้อนทนไม่ได้พอจะช่วยเหลือได้ แล้วคุณจะมายุ่งอะไรกับพระด้วยล่ะ จะปรับสักกี่ร้อยกี่พันเชียวบอกมาเถอะ อ๋อเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านี่ร่ำรวยหรือไงท่าน ก็ไม่รวยหรอกคุณ ถ้าในย่ามของฉันไม่พอให้นายปรับ ฉันก็จะขอบิณฑบาตผู้ที่โดยสารมานี่แหละ เขาคงจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อไม่ใจไม่ไส้ระกำจนเกินเหตุไปละมั้งเพราะมนุษย์ตาดำๆนี่ ก็ไม่ต้องบอกกันในที่นี้ก็ได้ลงใช้ภาษาที่รุนแรงทิ่มแทงกันอย่างนี้ โดยเฉพาะเสียงโต้ตอบของทั้งสองฝ่ายก็คงดังพอใช้ และสีหน้าอาการอันผิดไปจากปกติตกเป็นทาสอารมณ์แห่งความโกรธทั้งสองฝ่าย คนโดยสารทั้งตู้ก็พากันชะเง้อมองหน้าตากันตื่นไปตามกัน ชั่วประเดี๋ยวเดียว ก็มีหลายคนเอาสตังมามอบให้แก่พระรูปนั้น ทั้งๆที่พระยังไม่ทันจะออกปากบิณฑบาตขอ อาซิมคนหนึ่งเข้ามาบอกว่า หลวงพ่ออีไม่ต้องออกว่าจะออกคงเลียวเองอีไม่ต้องห่วงว่าแล้วอาซิมก็หันไปตกลงกับพนักงานหิ้มตั๋ว จ่ายไปตามระเบียบ เสร็จแล้วอาซิมก็หันมาไหว้พระกลับไปนั่งที่เดิม เจ้าคนนั้น เขา ก็มากราบที่ตักของพระอีก พระก็บอกว่า โน่น คนที่เขาเป็นเจ้าภาพให้คุณโน่นแหละอาซิมนั่นแหละ ชายคนนั้นไปกราบอาซิมอีก ตกลง ส่วนที่ได้รับบริจาคคนอื่นๆนั่น พระก็มอบให้เขาไปอีก ชายคนนั้นรับด้วยมืออันสั่นเทาน้ำตาไหลริน ภิกษุก็คอยปลื้มใจไปกับเขาด้วยพร้อมกับลักษณะที่สลดหดหู่ พอดีรถไฟหยุดที่สถานีบางปะอิน พระจึงผละลงจากเขาเพราะถึงที่ที่จะลงแล้วนี่ ก่อนจะลงจากรถไฟ ชายคนหนึ่งซึ่งนั่งใกล้ๆกับพระ รั้งชายจีวรไว้แล้วถามว่าท่านครับ หนุ่มคนนั้นเขาเป็นญาติกับท่านหรือครับ ภิกษุหนุ่ม ไม่ได้ตอบอะไรมาก พูดว่า เป็นญาติกัน เสร็จแล้วก็ก้าวลงเหยียบพื้นบันได ลงสู่สถานีเดินลิ้วไปเหมือนรีบหนีเหตุการณ์ ให้ไปไกลแสนไกลด้วยอาการอันหดหู่และน่าทุเรศสิ้นดี